สำหรับคลิปนี้นะครับพี่เสกเนี่ยตอนที่จบเพลงครับเพลงนี้มาจากท่อนจบเพลงไม่ต้องห่วงฉันเวอร์ชันโดดนะครับ
ไม่ต้องห่วงฉัน
ซึ่งเพลงนี้เนี่ยหลักๆจะเป็นคีย์ B major กีตาร์ผมลดลงครึ่งเสียงนะครับตามพี่เสกเล่นคอนเสิร์ตนะครับก็จะเป็นคีย์ major ตรงๆเลยนะครับ แต่ท่อนจบนะครับพอพี่เสก improvise ท่อนจบเนี่ยพี่เสกจะเล่นเป็นทาง B minor ครับก็จะเล่นตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าจะมีโน้ตเป็น flat five ด้วย นะครับซึ่งก็คือตัว F นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะฮะ แล้วก็หลักๆคือจะเป็นลูกของ pentatonic แล้วก็ลูกนี้นะครับหลักๆเนี่ยมันจะเล่นตัว Dorian mode ด้วยนะครับซึ่งก็คือโน้ตตัว G sharp โน้ตตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเต็มๆเนี่ยเวลาเรา run speed เนี่ยจะมี แต่ว่าเล่นเป็น sequence นะครับอันนี้ผมพยายามฟังเร็วๆนะก็น่าจะมีตัว Dorian ด้วยนะครับแล้วก็หลักๆก็จะเป็นตัว flat five นี่แน่นอนนะครับผมไปดูอีกทีนึง โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลอง run โน้ตแบบย้ำๆๆๆนะ อันนี้ผมจะเล่นทั้งตัวที่เป็นโน้ตตัว A ซึ่งก็คือเป็นตัว minor 7 นะครับแล้วก็โน้ตตัว Dorian ซึ่งก็คือตัว G sharp นะครับแล้วก็โน้ตตัว flat 5 ก็คือตัว F นะครับก็เราก็จะเล่นเป็น sequence ทั้งหมดนะครับ ส่วนตอนที่มาจบคอร์ด B นะครับซึ่งพี่เสกจะจบเป็น B major นะครับพี่เสกใช้วิธีนี้ครับ ทุกคนสังเกตไหมครับว่าพี่เสกเนี่ยจะไล่โน้ตต่ำมาลงตัวคู่3 major ซึ่งก็คือโน้ตตัว E flat นะครับแล้วก็จบ เข้าตัว root นะครับโน้ตตัว B แล้วก็ เป็น B major เลยนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการสลับทางนะครับจาก minor มาเป็น major นะครับก็ใช้โหมดช่วยนะครับใช้สเกลช่วยด้วยนะครับก็กลับมาแบบสุดยอดเลยนะครับเท่ด้วยนะครับลูกนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองไล่ๆดูแล้วก็กลับมาเป็น major นะสมมุติว่าเราเล่น major ก่อนเป็น minor แล้วเป็น major วิธีการทิ้งโน้ตตรงนี้ตัวคู่3 major เนี่ย ตรงนี้จะต้องทิ้งไว้พักหนึ่งนะครับให้แบบชัดที่สุดอ่ะเพราะว่ามันเป็นตัวบ่งบอกความเป็น major minor เป็นตัวคู่3เพราะฉะนั้น เห็นไหมตัวนี้เราจะเล่น blues scale ด้วยก็ได้ ก็เป็น chromatic ไปเลย 4 โน้ตติดกันอย่างนี้นะครับแต่ว่าตัวคู่3 major เนี่ยต้องมาทิ้งไว้เลย อีกทีนึง นะครับอันนี้ก็มาวิเคราะห์ท่อนที่พี่เสกเล่น improvise นะครับลองฝึกดูครับ